สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอาการนะครับผมลูกค้าแจ้งมานะครับผมตัวนี้นะครับหมึกล้นหลังเครื่องนะครับหมึกมันเยิ้มมานะครับมันไหลออกมาหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวผ้าซับหมึกนะครับมันล้นนะครับ มันล้นแล้วก็มันก็เลยทำให้หมึกนะครับมันล้นออกหลังเครื่องก็คือปกติอ่ะ ถ้าซับหมึกเต็มนะครับลูกค้าส่วนมากปลดล็อกบอร์ดอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่เปลี่ยนผ้านะครับผม ตรงนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนผ้านะครับ วิธีเปลี่ยนผ้าซับหมึกกันเนาะหรือ วิธีเปลี่ยนตัวกล่องซับหมึกนะครับ ถ้านะครับผมถ้าสมมุติ ลูกค้านะครับผมหรือ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ จะเปลี่ยนผ้าซับหมึกเองนะครับก็เนี่ยฮะถอดน็อตตรงนี้ออกนะครับ ถอดน็อตหลังเครื่องออกนะครับแล้วก็ มันจะมีกล่องซับหมึกนะครับอยู่ข้างหลังนะฮะดันนะครับ ดันให้ไปทางขวามือเรานะฮะมันจะหล่นออกมานะครับตัวกล่องนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ เริ่มขยับก่อน นี่ฮะ ผ้าตัวนี้มันล้นนะครับก็คือตรงนี้นะครับถ้าเราจะแค่เปลี่ยนแค่กล่องเนี่ยเราสามารถสั่งกล่องตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนเองได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับผมผมจะสอนนะครับ สอนต่อหมึกให้มันทิ้งข้างนอกนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาเปลี่ยนผ้าหรือเปลี่ยนกล่องตัวนี้ บ่อยๆนะครับผม มาดูกันซะว่าผมจะทำยังไงอะเนาะเดี๋ยวจะ สอนวิธีต่อหมึกทิ้งของ Epson ให้นะครับเดี๋ยวนี้ผมขอทำความสะอาดก่อน ส่วนผ้าตัวนี้นะครับ เอาทิ้งได้เลยนะไอ้ผ้าอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาทิ้งถังขยะนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดตรงนี้ก่อนนะฮะมันเลอะ เนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนผ้ามานะครับมันก็จะล้นอยู่หลังเครื่องอย่างเงี้ยฮะเวลาล้นโต๊ะทำงานล้นล้นตามที่ใช้งานนะครับกล่องตัวนี้ผมเอาซับหมึกทิ้งแล้วนะครับผม นี่พอไปล้างน้ำมานะครับ ทิ้งแล้วก็ล้างก็เช็ดให้สะอาดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีต่อ ตัวน้ำหมึกทิ้งนะครับผมส่วนกล่องนี้นะครับเราก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับผมแต่เราจะเอาทิชชู่นะครับทิชชู่แห้งนะฮะยัดเข้าไปไว้ ยัดเข้าไปแล้วก็ใส่กลับนะครับผม เวลาใส่ก็เนี่ยฮะใส่เข้าไปตรงๆนะครับ เห็นไหม นะฮะใส่เข้าไปแล้วก็ดันมาทางซ้ายมือเราให้รูน็อตมันตรงนะครับแล้วก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะมาต่อหมึกทิ้งกันนะครับ ผมจะมีสายท่อนะครับ แบบนี้นะครับสายสายท่อพลาสติกหรือพวกสายแทงที่เสียแล้วหรือว่าสายยาง ที่เส้นมันไม่ใหญ่มากนะครับประมาณนี้นะผมจะใช้ต่อ ต่อท่อทิ้งหมึกนะครับ ส่วนกล่องตัวทิ้งน้ำหมึกนะครับ เพื่อนจะใช้เป็นขวดนมขวดยาคูหรือขวดพลาสติกอะไรก็ได้นะครับผมใช้ได้หมดอ่ะเนาะแต่ผมจะใช้ตัว ผมมีแท้งเปล่าของพวก ตลับหมึกเหลือนะแท้งพวกนี้ผมจะใช้แท้งพวกนี้นะครับเป็น เอาไว้ที่ทิ้งน้ำหมึกนะครับ จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการแกะเครื่องนะครับ มองเห็นไหม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะ ตัวน็อตตรงนี้ออกนะครับผม จะมีน็อตด้านบนนะครับ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับจากนั้นมันจะมีน็อตอยู่ ด้านข้างตรงนี้นะครับผม นะฮะจากนั้นเอาตัวแผ่นตัวนี้ออกนะครับมันจะมีตัวยึดนะฮะก็แค่นะฮะ ดึงแล้วเบี่ยงออกมานะครับมันจะถอดออกมาได้นะครับ จากนั้นถอดสแกนเนอร์ขึ้นนะครับ ยกสแกนเนอร์ขึ้นแล้วก็เบี่ยงออกมาทางเนี่ย เบี่ยงมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับใช้ไขควงนะฮะไขควงแบนนะครับ แทงเข้าไปตรงนี้นะครับ นะแล้วงัด งัดข้ามตัวตัวนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นผมจะเอาสว่านนะครับ สว่านเจาะ มองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะหันให้ชัดกัน เจาะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับเพราะว่าถ้าเราไปเจาะตรงนี้นะครับมันจะไปทับตรงนี้ให้เราเจาะ ตรงบริเวณนี้นะครับผม ผมมีสว่านมือนะฮะใช้สว่านมือก็ได้หรือใครมีสว่านเครื่องก็ใช้สว่านเครื่องเจาะนะครับ มันเป็นพลาสติกบางๆนะครับหรือใช้หัวแรงหรือใช้อะไรจี้ก็ได้ครับให้มันทะลุนะฮะ นะครับ จากนั้นนะครับผมมันจะมีสายแท้งอ่ะเดี๋ยวมาดูมองเห็นไหมผมเปิดแฟลชก่อน มองเห็นไหมครับในในช่องนี้มันจะมีสายน้ำหมึก เดี๋ยวผมมองชัดๆก่อน เนี่ย สายเนี่ยครับ เนี่ยสายเนี่ยฮะเนี่ย เขี่ยตรงนี้ขึ้นมานะครับเขี่ยสายนี้ขึ้นมา จากนั้นเราเอา สายยางที่เราตัดนะครับสาย สายตรงนี้ครับ เอาสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปด้านที่เราเจาะ สอดเข้าไปนะครับแล้วก็ เอาสอดเข้ามาตรงนี้นะฮะ สอดเข้าอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ที่เราถอดตัว สายมันออกมาแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะสายน้ำหมึกเนี่ยฮะ เมื่อกี้ที่เราถอดออกมานะครับเราก็เอาสายนะฮะ เนี่ย แทงลงไปนะครับ แทงลงไปเลย แทงลึกๆหน่อยนะครับเผื่อมันหลุดนะฮะ ถ้ากลัวเนี่ยฮะแทงลงไปถ้ากลัวมันหลุดก็ใช้ cable tie รัดนะแต่แต่อย่าไปรัดแรงมากนะครับถ้ารัดแรงมากตรงนี้ฮะมันจะ ทำให้มันหมึกมันดูดไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมจะไม่รัดนะเนาะผมจะแทงลงไปนะครับ แล้วก็ดึง จัดสายนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เราก็เอาเข้าคืนก็ใช้ไขควงงัดแค่เรายกข้ามไปนะครับ จากนั้นมันก็จะอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ตัวสแกนเนอร์เข้าคืนนะครับ พอสแกนใส่สแกนเนอร์เข้าคืนปุ๊บเราก็ ทำการ เอาตัวนี้ฮะที่เราถอดออกมานะครับใส่กลับเข้าไปนะครับ เป็นฝาครอบนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วไขน็อตนะครับ น็อตด้านข้างนี่อย่าลืมเนาะ แล้วก็น็อต ด้านบน ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัว ตัวแท่งที่ผมทำออกมานะครับผมจะเอาติดไว้ตรงนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วเอาสายได้สอดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้กาวร้อนยิงเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้พวกกาวสองหน้าหรืออะไรแปะก็ได้นะตอนนี้ผมจะยิงให้มันติดถาวรเลยนะครับผมจะใช้กาว กาวร้อนยิงนะฮะแล้วก็ส่วนสายนี่ผมก็จะเอาสอดเข้าตรงนี้นะครับ ตัดให้มันพอดีอย่าให้มันยาวมากนะฮะ เพื่อความแน่นนะครับแต่ผมยิงซ้ำอีกรอบหนึ่ง เวลาเต็มเราก็ดูดทิ้งเอานะครับต่อไปมันจะไม่ทิ้งหลังเครื่องแล้วนะครับที่เราเอาทิชชู่ยัดลงไปนั้นเพื่อป้องกันเผื่อมันมีหมึกที่มันหยดลงไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยจะยิงติดนะครับบางคนใช้ขวดยาคูขวดอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลองอ่า ต่อเครื่องนะครับ ลองเปิดเครื่องแล้วก็ลองสั่งล้างหัวพิมพ์ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมึกมันจะดูดมาหรือเปล่านะครับผม ดูดูน้ำหมึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งคลีนนิ่งหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม สังเกตดูน้ำหมึกนะครับว่าหมึกน้ำหมึกจะวิ่งมาหรือเปล่านะครับเพราะปกติมันจะทิ้งอยู่หลังเครื่องใช่ไหมในกล่องนะครับแต่พอเราต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับสังเกตดูน้ำหมึกเห็นไหมฮะ มันจะวิ่งตามท่อนะครับมาทิ้งอยู่ข้างหลังเครื่องเนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ครั้งต่อไปเวลาซับหมึกมันเต็มนะครับผ้าที่เราถอดออกจากกล่องตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับพอมันเต็มเราก็ใช้สลิงดูดทิ้งได้นะครับผมต่อไปเราก็แค่เอาโปรแกรมมาปลดล็อกบอร์ดก็ใช้งานได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ